สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวังซีติงเอกอัครราชทูตจีนประจำสวิตเซอร์แลนด์ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าสวิตเซอร์แลนด์ควรหลีกเลี่ยงการใช้มาตรการการคว่ำบาตรจีนตามสหภาพยุโรปหากยังต้องการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับจีนเอาไว้ ทางด้านหวังซีติงนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าผู้ใดก็ตามที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับจีนจะเป็นคนที่กำหนดนโยบายที่เกี่ยวข้องคนเหล่านั้นจะไม่เห็นด้วยกับการคว่ำบาตรแต่ถ้าสวิตเซอร์แลนด์ตัดสินใจคว่ำบาตรและสถานการณ์เป็นไปในทิศทางที่ควบคุมไม่ได้ก็จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับทางด้านจีน ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าเมื่อปีที่ผ่านมานั้นสหภาพยุโรปกล่าวหาว่าจีนกำลังมีการกักกันตัวชาวอุยกูร์จำนวนมากและก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนในภูมิภาคซินเจียงรวมถึงมาตรการคว่ำบาตรจีนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สั่งห้ามส่งอาวุธให้จีนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังเหตุการณ์ปราบปรามประชาชนที่จัตุรัสเทียนอันเหมินของจีน อย่างไรก็ตามสวิตเซอร์แลนด์ยังไม่ได้ตัดสินใจดำเนินการคว่ำบาตรจีนตามสหภาพยุโรปแต่เมื่อปีที่ผ่านมาสวิตเซอร์แลนด์ได้เปิดเผยกลยุทธ์ใหม่ต่อจีนโดยประกาศเปลี่ยนแปลงนโยบายที่เป็นรูปธรรม สองถึงสาม ข้อและเน้นถึงความสัมพันธ์แบบทวิภาคีแต่พูดชัดเจนมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาเกี่ยวกับการไม่ยอมรับการละเมิดสิทธิมนุษยชนของจีน ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สวิตเซอร์แลนด์เป็นหนึ่งในประเทศตะวันตกประเทศแรกๆที่ยอมรับระบอบคอมมิวนิสต์จีนและนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จีนก็เป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดในเอเชียของสวิตเซอร์แลนด์และเป็นรายใหญ่ที่สุดอันดับสามของโลกตามหลังเพียงสหภาพยุโรปและก็สหรัฐอเมริกานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับหลังจากที่ทางด้านในส่วนของทูตจีนนั้นออกมาเตือนไปยังสวิตเซอร์แลนด์ว่าหากตัดสินใจเนี่ยเดินตามรอยของสหภาพยุโรปก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสวิตเซอร์แลนด์นั้นเนี่ยเสื่อมถอยแล้วก็แน่นอนครับจะส่งผลต่อการค้าการลงทุนระหว่างสองประเทศที่เรียกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็สร้าง รายได้ระหว่างกันนั้นมากมายมหาศาลเนี่ยครับโดยเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์นั้นยังต้องพึ่งพาจีนเนี่ยเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเรื่องของการค้าการขายการลงทุนนะครับก็รอดูแล้วกันว่าสิ่งที่ทางด้านทูตจีนนั้นออกมากล่าวเตือนไปยังสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์นั้นจะตัดสินใจอย่างไรในอนาคตกับมาตรการที่จะไปเล่นงานจีนโดยเฉพาะการอ้างเรื่องของ มนุษยชนเนี่ยครับเรื่องของสิทธิมนุษยชนบอกว่าจีนนั้นไปละเมิดชาวอุยกูร์นะครับโดยเฉพาะที่พื้นที่ของซินเจียงซึ่งก่อนหน้านี้ตะวันตกมักจะเอามาเป็นข้ออ้างแล้วก็เล่นงานจีนอย่างต่อเนื่องกับประเด็นดังกล่าวครับ